สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดูแทงน้ำหน้าบ้านผมนะครับที่เป็นระบบแทงน้ำจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ ไม่ได้เสียค่าไฟครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบนนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์อยู่ด้านล่างหลายคนก็สงสัยนั่นแหละว่าใช้งบเท่าไหร่ทำมานานแล้วหรือยังครับผมทำมานานแล้วครับเป็นการ จ้างเหมากับพี่เขยผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ พี่เขยผมท่านก็ไปสร้างบ้านแล้วแหละนะครับผมก็เลยอ่ะถ้าอยากจะมีคนทำนะครับมาเจอพี่ชาติพี่ชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าพี่ชาตินอกจากติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็จะรับงานในเรื่องของการทำแท้งด้วยเนาะ
ทำแท้งด้วยครับผม
อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยอธิบายคุณสมบัติของแท้งตัวนี้นะครับกว้างยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
อันนี้จะ ตัวนี้กว้าง2 เมตรครับ
กว้าง2 เมตร
2 เมตรคูณ2 เมตร สูง2เมตร50คูณ2เมตร50
แต่ละชั้นตรงนี้คือ2เมตร50ใช่ไหมครับ
ครับผม
แสดงว่า2ร่องนี้ก็ประมาณ5เมตรว่างั้นเถอะ
ประมาณ5 เมตรครับผม
ข้างล่างมีการเทพื้นด้วยเนาะ
เทพื้นเท footing ให้ด้วยครับ
เท footing ให้ค่อนข้างจะลึกหน่อยเนาะเพื่อที่จะได้แข็งแรงนะครับนี่
ครับผม ครับ
มีแทงน้ำคือ ของผมนี่หมดเยอะเพราะว่ามัน เป็นเหล็กที่เรียกว่าเป็นเหล็กกล่องใหญ่แล้วก็ติดแผงคือเบ็ดเสร็จนะครับแต่ถ้าในกรณีพี่ชาติรับทำเนี่ย ทำเท่าไหร่ครับ
ผมรับทำอยู่ที่ 67,500 ครับ
67,500 บาท
ครับผม
หมายถึงโครงสร้างที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์
ครับผม
อะไรอีก
รวมแท้งด้วยครับ
รวมแท้งด้วยแต่ไม่ได้รวมแผงโซลาร์เซลล์
ไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ไม่รวมปั๊ม
ครับผมไม่รวมปั๊มครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเรารับเหมาเบ็ดเสร็จคืออันนั้นต้องไปคุยกันเนาะ
ครับผมแบบนั้นต้องไปคุยกันอีกทีนึงครับ
อย่างเช่น จะติดพวกอะไรอ่ะอย่างเช่นอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยพี่ชาติรับทำด้วยไหม
รับทำด้วยครับอาจารย์ครับ
รับทำทั่วประเทศไหมครับ
รับทำทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ครับ
โอ้โหค่ารถค่าอะไรไปไหวไหมเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างเช่นอันนี้เวลาที่พี่ชาติทำก็จะมีการเทพื้นนะครับ
เทพื้นมันจะมีคานวิ่งรอบแล้วข้างล่างคานมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็จะเทพื้นทับให้ เรียบร้อยเลยครับ
ข้างบนมี2ชั้นนะครับแล้วก็จะมี
ครับผมข้าง
บทแต่ละชั้นมีอะไรเป็นพื้นไหมครับหรือยังไง
อันชั้นของผมทำชั้นนี้ไม่มีพื้นครับ
ไม่มีพื้นใช่ไหม
ไม่มีเราจะไม่มีพื้นชั้นที่สอง
มีแค่พื้นด้านบนชั้นที่2แต่ถ้าในกรณีที่ต้องการเพิ่มเติมอย่างเช่นจะทำเป็นห้องเก็บของทำเป็นห้องน้ำ
ครับผม ครับผมก็
ก็สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้
คุยรายละเอียดกันได้ครับ
แต่ว่าโครงสร้างที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือที่มันขึ้นไปพร้อมแท้งน้ำเนี่ย67,500 บาท
ครับผมพร้อมแทงน้ำครับ
แท้งน้ำมีกี่ลิตรครับ
3,000 ลิตรครับเป็นของแกรนิต ท่อแทงน้ำดีนะครับ
เป็นแท้งน้ำดื่มว่างั้นเถอะ
ทำน้ำดื่มครับ
แท้งน้ำที่สามารถที่จะกันในเรื่องของ อะไรอะพวกแสงพวกอะไรได้เนาะทนด้วย
ครับผมมันจะทนแดดทนฝนมากกว่าแทงน้ำ PE นะครับ
แต่ไม่ได้รวมถึงท่อด้านล่างนะ อันนั้นแยกต่างหากเนาะ
ครับผมแยกต่างหาก
อันนี้ของผมก็ทำเพิ่มต่างหากเพราะว่าเวลาที่น้ำมันไหลขึ้นไปเต็มเนี่ยของผมน้ำไหลเต็มปุ๊บมันก็จะล้นลงมาอยู่ในถังพักด้านล่างเราก็สามารถที่ใช้รถผลักได้
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในครัวเรือนก็จะใช้ถังข้างบนแล้วก็เพิ่มแรงดันได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนต้องการเพิ่มความสูงเป็น6เมตรเหรอพี่ชาติอย่างเช่นเอาถังนู่นแหละขึ้นไปสุดเหล็กเลยเพราะว่าต้องการแรงดันน้ำสูงๆอ่ะ
ทำได้ครับอาจารย์ครับก็มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่กี่บาทแล้วครับ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม เหรอครับ
ครับผมเพราะเราก็
แล้วแต่จะคุยกันเนาะ
จะได้คุยกันว่าจะต้องการอะไรมั่งจะมีหลังคาไม่มีหลังคาอะไรอีก
อ๋อเหรอครับแล้วทีนี้ เรทราคาต่ำสุดที่มันควรที่จะเป็นไปได้นอกเหนือจาก 67,500 บาทนี่อย่างเช่นผมไม่ต้องการเสาเหล็กอ่ะผมต้องการเสาปูนอย่างเงี้ยเอาแบบราคาแบบประหยัดสุด
ประหยัดสุด
ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าต่ำสุดประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ
30,000นะครับ
ครับผม
แค่แทงไหมหรือว่ารวมถังด้วย
รวมถังด้วยครับ
รวมถังด้วยเหรอ
ครับผม
30,000 กว่าบาท
ครับผม
ถังความสูงเท่าไหร่หรือว่าขนาดนี้เลย
ความสูงเท่านี้แหละครับ
หรือไม่ก็ใกล้เคียง
หรือไม่ก็ใกล้เคียงครับ
ขึ้นอยู่กับว่าแถวนั้นจะมีเสาความยาวเท่าไหร่เนาะ
ว่า ครับผม ว่าเราจะเอาวัสดุตัวไหนที่แล้วคนว่าจ้างว่าจะมีงบเท่าไหร่ครับ
สุดท้ายแล้วอ๋อแสดงว่าพี่ชาตินี่ไม่ได้ล็อกในเรื่องของราคาแต่ว่า
ครับผม
สามารถที่จะลื่นไหลได้ขึ้นอยู่ว่าเจ้าของอยากจะได้แบบไหนเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับอันนี้คือแทงน้ำนะครับแล้วข้างบน เท่าที่เห็นพี่ชาติก็จะเพิ่มในเรื่องของการที่จะไปเช็ดล้างทำความสะอาดแผงด้วยอ
ครับผัมถ้าเขาติดโซลาร์เซลล์หรือไม่มีโซลาร์เซลล์แล้วอยากให้ผมย้ายขึ้นข้างบนก็จะทำให้ครับ
นนั้นคือ option เพิ่ม ทำให้ได้
ทำให้ได้ครับ
ในกรณีที่ผมติดปั๊มมีโซลาร์เซลล์เล็กๆอยู่แล้ว
ครับ
อยากทำแท้งแบบนี้ถ้าเสร็จแล้วปุ๊บก็จะจัดการให้ด้วย
ครับจะจัดการให้ด้วยครับ
ติดตั้งให้เลยหรือถ้าคนไหนที่มีบ่อบาดาลแล้วล่ะแต่ยังไม่มีโซลาร์เซลล์ยังไม่มีแท้ง
ครับ
รับเหมาเบ็ดเสร็จเลยเนาะ
ครับ ครับผมรับเหมาเบ็ดเสร็จเลยครับ
มันขึ้นอยู่กับ ปริมาณบ่อน้ำด้วยว่าลึกขนาดไหนแล้วก็มีน้ำเยอะไหมอะเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนั้นต้องไปคุยกันหน้างานอีกครั้งหนึ่ง
ว่า ครับต้องคุยราคาเรื่องโซลาร์เซลล์กันอีกทีหนึ่งครับ
คิดรวมแต่ถ้าเกิดว่าติดรวมทีเดียวพี่ชาติมีประกันไหมครับอย่างเช่นผมติดโซลาร์เซลล์เนี่ยการรับประกันหน้างานเป็นยังไง
มีครับมี2 ปีครับ
2 ปีใช่ไหม
ครับผม
อันนั้น
ผมดูแลให้2 ปีครับ
ถ้าในกรณีที่
อ่า
อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่างอำนาจท่านก็ไปเจาะบาดาลละ
ครับ ครับผม
ไม่ค่อยที่จะมีเวลาในเรื่องของการ
ครับ
service เรื่องของปั๊มโซลาร์เซลล์เท่าไหร่แต่ก็จะมีลูกน้อง
ครับผม
service อยู่ครับแต่พี่ชาติก็จะรับทำในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็รับทำในเรื่องของโซลาร์เซลล์ด้วยถ้าสนใจครับรายละเอียดเบอร์โทร
ครับ ครับผม 062
062
314
314
3842ครับ
3842 062
314
314
3842
3842 ก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นฤดูแล้งแหละถ้าสนใจไงก็ลองทักไปถามดูได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดราคาเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจบเลยระยะเวลาในการสร้างนานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
ไม่ให้เกินนั้น ยิ่งได้เสร็จเร็วเท่าไหร่พี่ชาติก็จะประหยัดงบประมาณได้มากขึ้นเท่านั้น
ครับผม ครับ ประหยัดค่าแรงเยอะขึ้นครับ
<laughs> จำเป็นไหมครับว่าที่ห่างไกลอย่างเช่นไม่มีไฟฟ้าจะไปทำได้ไหมอย่างเช่นมันอยู่กลางไร่กลางนาเงี้ย
มันไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าพวกผมจะมีเครื่องมือเครื่องปั่นฟงปั่นไฟไว้เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยแต่ถ้าในกรณีที่มีไฟมันก็จะเร็วขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับผมในกรณีที่มีไฟฟ้ามันก็จะการทำงานมันก็สะดวกขึ้นนะครับ
ก็วางระบบน้ำด้วยนะพอเสร็จปุ๊บเจ้าของอยากจะได้แบบไหนก็สามารถที่จะจัดการได้
ครับผม ครับผม
รับงานมาเยอะแล้วเนาะ
ครับผม
ประสบการณ์ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับวันนี้พาทุกคนเนี่ยมาดูช่างรับเหมาสำหรับในเรื่องของการที่จะทำเป็นโครงสร้างที่เป็นแท้งโซลาร์เซลล์นะครับคือถังเก็บน้ำนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่ามัน มีช่างที่ไว้ใจได้ก็แล้วแต่ครับวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางและก็ทางเลือกที่จะให้หลายๆคนได้ลองพิจารณาดูโอเควันนี้ขอบคุณพี่ชาติเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับติดต่อไปครับรายละเอียดเบอร์โทรจะลงไว้ล่างคลิปครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็นานแล้วล่ะ